RAEK MEE ตอนนี้จะพาคุณเดินทางไปที่ปารีสฝรั่งเศส ไปพบกับแรกมีของหอไอเฟลกันครับ หอไอเฟลเป็นหอโครงสร้างเหล็กตั้งอยู่บนชองเดอมา บริเวณแม่น้ำแซนในกรุงปารีส เป็นสัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศส เป็นที่รู้จักกันดีทั่วโลก ทั้งยังเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกอีกด้วย หอไอเฟลเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ตั้งชื่อตามกุสตาฟไอเฟล สถาปนิกและวิศวกรชั้นนำของฝรั่งเศส ซึ่งเป็นผู้ออกแบบหอคอยแห่งนี้ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า กรุงปารีสได้เป็นเจ้าภาพจัดแสดงสินค้าโลกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เพื่อฉลองการครบรอบ หนึ่งร้อย ปี การปฏิวัติฝรั่งเศส ทางรัฐบาลฝรั่งเศสจึงได้จัดการประกวดออกแบบสิ่งก่อสร้าง เพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ของงาน มีการส่งแบบเข้าประกวดถึง หนึ่งร้อย บริษัท โดยบริษัทที่ได้รับการเลือกจากกรรมการของปารีส คือแบบของบริษัทของนายกุสตาฟไอเฟล และได้ทำสัญญากับรัฐบาลในวันที่ แปด มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ดโดยทางรัฐบาลฝรั่งเศสกำหนดที่ก่อสร้างไว้ริมแม่น้ำแซน ปลายสวนสาธารณะชองเดอมา โดยนายกุสตาฟไอเฟล ได้สัมปทานหอ ยี่สิบ ปี โดยนับจากวันที่ หนึ่ง มกราคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ จนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ต่อจากนั้นจะเป็นกรรมสิทธิ์ของกรุงปารีส หอไอเฟลเริ่มสร้างในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด โดยเริ่มจากการทำฐานของหอลึกลงไปถึงชั้นดินแข็ง เนื่องจากดินริมฝั่งแม่น้ำแซนมีความอ่อนมาก จึงต้องเริ่มทำตัวหอ ต่อจากนั้นการก่อสร้างใช้คนงาน สามร้อย คน มีคนงานเสียชีวิต หนึ่ง คน โดยใช้เวลาในการก่อสร้างทั้งหมด สอง ปี สอง เดือน ห้า วัน และมีพิธีเปิดหอไอเฟลอย่างเป็นทางการในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า โดยในวันนั้นนายกุสตาฟไอเฟลได้นำธงฝรั่งเศสไปติดไว้บนยอดของหอไอเฟลเมื่อหอไอเฟลสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง หรือคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า หอไอเฟลกลายเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในโลก แทนอนุสาวรีย์วอชิงตัน และได้ครองตำแหน่งนี้มาจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หรือปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ซึ่งได้เสียตำแหน่งให้แก่ตึกไครเลอร์ที่มีความสูง สามร้อยสิบเก้า เมตร หรือสูง หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด ฟุต ที่เพิ่งสร้างเสร็จ หอไอเฟลมีความสูง สามร้อย เมตร หรือประมาณ เก้าร้อยแปดสิบหก ฟุต ซึ่งไม่รวมเสาอากาศ ยี่สิบสี่ เมตร หรือ เจ็ดสิบสอง ฟุต ด้านบน ถ้าเปรียบเทียบกับตึกแล้วจะมีประมาณ เจ็ดสิบห้า ชั้น หอไอเฟลเป็นสิ่งปลูกสร้างที่สูงที่สุดในกรุงปารีส และหากไม่นับรวมเสากระจายคลื่น หอไอเฟลเป็นสิ่งปลูกสร้างสูงที่สุดอันดับสองในฝรั่งเศส รองจากสะพานมีโย น้ำหนักเหล็กที่ใช้ในการก่อสร้างทั้งหมด เจ็ดพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่น ตัน ส่วนจำนวนขั้นบันไดนั้น ส่วนจำนวนขั้นบันไดนั้นเปลี่ยนแปลงตลอด เมื่อแรกเริ่มนั้นมี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ขั้น ในศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ขั้น และในปัจจุบันมี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ขั้น ทุกสิ่งล้วนมีจุดเริ่มต้น แรกมีจะพาคุณผู้ฟังไปค้นหาทุกคำตอบ ติดตามฟังแรกมีได้ใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ